พวกเราภาวนาล้มลุกคลุกคลาน ไม่ใช่เรื่องแปลก ใครๆภาวนาก็ล้มลุกคลุกคลานทั้งนั้นนะยกเว้น ท่านที่ท่านบารมีเต็มจริงๆ ฟังธรรมะประโยคสองประโยคนะก็เข้าใจธรรมะ ยุคเรายังไม่เห็นนะไม่ค่อยมี มีแต่ต้องฟังแล้วฟังอีกลงมือปฏิบัติแล้วปฏิบัติอีก กระแสกิเลสมันรุนแรง บุญบารมีของเราไม่ได้แก่กล้า เหมือนคนที่ทันพระพุทธเจ้า แต่ไม่ต้องเสียใจนะ คนที่ทันพระพุทธเจ้าลงอเวจีถมไป ตอนนั้นพวกเราอาจจะยังไม่ได้ศรัทธา หรือศรัทธาของเรายังงมงายมากอะไรเงี้ย เราก็เลยเวียนว่ายตายเกิดจนมาถึงยุคนี้ แต่ก็ต้องมีบุญ มีบุญพอสมควร ถึงยังมีโอกาสได้ยินได้ฟังธรรมะ สืบทอดกันมานะครูบาอาจารย์สืบทอดมา พวกเรายังมีโอกาสได้ยินได้ฟังก็ถือว่ามีบุญเหมือนกันแหละ ก็เอาไปทำนะ ลงมือปฏิบัติไป พัฒนา จิตใจตัวเอง ด้วยการปฏิบัติธรรม ตามที่พระพุทธเจ้าบอกเนี่ยพระพุทธเจ้าเป็นผู้บอกทาง พอเราลงมือปฏิบัติธรรมเราจะเห็น ประโยชน์ของการปฏิบัติธรรม เราจะเคารพแน่นแฟ้นในพระธรรม เราจะรู้เลยว่าธรรมะนี้เป็นที่พึ่งของเรา เพราะชี้แนวทางให้เราเดิน เนี่ยธรรมะถึงเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้าท่านปรินิพพานแล้วท่านให้ธรรมะ ถ้าท่านสอนพระบอกให้ธรรมะวินัย ของโยมเนี่ยบอกให้ทำธรรมะก็แล้วกัน ก็ครอบคลุมศีลสมาธิปัญญาทั้งหมดอะ ทานด้วย งั้นเรามีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งนะในฐานะที่เป็นครูบอกทางให้เราเดิน พอเราเดินตามทางที่ท่านสอนนะเรียกว่าเราปฏิบัติธรรม เราก็จะเห็นผลของการปฏิบัติธรรมเป็นลำดับลำดับไป จิตที่เคยทุกข์หนัก ก็จะทุกข์เบาลง จิตที่เคยทุกข์นานก็จะทุกข์สั้นลงนะ จิตใจจะค่อยๆเป็นกลาง ค่อยยอมรับความจริงของชีวิตได้มากขึ้นมากขึ้น เนี่ยเราจะเห็นคุณค่าของพระธรรมนะ ว่าธรรมะเป็นที่พึ่งของเราอย่างแท้จริง เราลงมือทำแล้วเราเห็นผลด้วยตัวเอง วิญญูชนรู้ด้วยตนเอง
สำรวมอินทรีย์ การสำรวมอินทรีย์ ไม่ใช่ว่าไม่ดูไม่ฟังไม่ดมไม่รู้รส ไม่รู้สัมผัสทางร่างกายไม่คิดนึก สำรวมคือกระทบอารมณ์แล้วอะไรเกิดขึ้นที่จิตที่ใจ มีสติรู้ทัน นั่นล่ะเรียกว่าสำรวมอินทรีย์ พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อปราโมทย์ ปาโมชฺโช วัดสวนสันติธรรม แสดงธรรมเมื่อวันที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่